ครับสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับน.ส.พ.NITIRUT ONLINE ทีมงานเจียวกระไซผมออสพลีครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเฮี้ยนดุหลอนครับตอนนี้ผมยืนอยู่ระหว่างศาลปู่ดำห้วยงูตำบลวังหลวงอำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายวันนี้ผมก็เดินทางมาถ่ายทำ ศาลเจ้าพ่อห้วยงูเนี่ยซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งนะครับในย่านนี้ที่มีผู้คนกล่าวขานและนับถือกันทั่วนะครับเดี๋ยวผมจะลอง เข้าไปดูภายในศาลนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ระหว่าง ศาลปู่ดำห้วยงูนะครับก็ มีเรื่องเล่ากันว่าสมัยก่อนเนี่ย ตรงเนี้ยสถานที่แห่งเนี้ยมีคนมา เล่นน้ำ จมน้ำเสียชีวิตกันบ่อย เกิดอุบัติเหตุบ่อยๆครั้งเข้า หลังจากนั้นเขาได้ตั้งศาลแห่งนี้ขึ้นมาเนี่ย หลังจากที่เคยมีคนเสียชีวิตนี่ก็ไม่มี ก็ส่วนใหญ่เนี่ย คนเนี่ยไม่ว่าที่อยู่ ระหว่างสถานที่ไกลๆเนี่ยก็จะมาบนบานศาลกล่าว หรือพอขอพรขอโชคขอลาภต่างๆเนี่ย จะสมหวังพอสมหวังแล้วเนี่ยเขาก็จะนำสิ่งของต่างๆหรือว่ามาบนบานศาลกล่าวไม่ว่าจะมาลำถวาย หรือว่าจะมาขอพรขอโชคขอลาภเรื่องหน้าที่การงานหรือด้านตัวเลขต่างๆเนี่ย ก็สมหวัง พอสมหวังเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะมาแก้บนมาลำมั่ง หรือไม่ก็ บางครั้งก็นำ ผลไม้ต่างๆ หรือไม่ก็ดอกไม้ หรือน้ำต่างๆสิ่งที่บนบานส่วนใหญ่เนี่ย เท่าที่เห็นก็จะมี หมากพลูดอกไม้หรือว่าผลไม้แต่เท่าที่ผมเห็นรอบๆศาลเนี่ย ก็จะมี เครื่องบิน เด็กเล่นนี่เยอะมากเลย นะครับ เขาคงความนำมาแก้บน ก็ถือว่า ศาลแห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งในย่านนี้ที่มีผู้คนไม่น้อย นับถือนะครับแล้วมาบนบานศาลกล่าว หากใครผ่านทางมาเส้นทางนี้ก็ แวะเวียนมาสักการะบูชาขอพรขอโชคลาภหรือเรื่องหน้าที่การงานได้นะครับช่วงชิ้นดูหลอนนี่ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับว่าผมจะไปลงพื้นที่ไหนแล้วก็นำข้อมูลข่าวสารอะไรมาฝากช่วงนี้ก็สวัสดีครับ